เกมที่ทุกคนรอคอยครับ Siam Hoopers ครับอันดับสองของฝั่ง East ครับพบกับทาง Bangkok Heat ครับ อันดับสองอันดับ
นัดเดียวจบครับคนชนะเข้ารอบสี่ทีมคนแพ้เก็บกระเป๋ากลับบ้านเท่านั้นครับ
โอ้นี่ครับ
ฤดูกาลปกตินะครับทั้งสองทีมเนี่ยผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนะครับ
ครับ
เลกแรก Bangkok Heat ทำได้ดีกว่า
ครับ
เลกสองฮูเปอร์เอาคืนครับ ต้องบอกว่า
โอ้โห
ทั้งสองทีมจะลงล็อกไหมครับ แล้วพลิก tip in มาตรงนี้อานะฝากมาที่นาวา เบิร์นกลับมาอานะสะบัดมาเจ้าพร้อมสามแต้มครับ ครับเจ้าพร้อมครับสามแต้มก่อนเลยครับ
โอ้โหเปิดดูจริงๆครับทางพร้อมครับ
นาวาล้อ baseline แล้วจ่ายให้เบลลี่สั้นไปเบลลี่เก็บได้แล้วได้ฟา
โอ้โห
วล์ แล้วเป็นฟาวล์สองของพุทธาครับไม่ดีเลยครับ
โอ้ยโอ้ยฝั่ง
นะครับเกมนี้ครับ ลูกที่สองครับเรียบร้อยครับเบลลี่ครับสี่ต่อศูนย์ครับ
บอลมันติดขาครับสุดท้ายยังได้อยู่ครับ shot clock เก้าวินาทีแปดวินาทีระยะกลางของที ที่เรียบร้อยครับโอ้โห
ยังไม่มีแต้มเลยครับฮีทครับไตตันจ่ายตัดหลังพลิกแกงเช็ดแป้นสูตรเดิมครับ
เรียบร้อยครับ
มาแล้วครับแต้มแรกของฮีทครับไตตันจะ fast break เร็วแล้วหยอดให้พลิกแกงก็ไม่ลงไตตันสามลงไปแล้วเป็น
แอนวัน
and one ครับ คุณคุณเจอรบกวนอยู่กลับมาที่อาชิอาชิจ่ายมาคืนไปที่พี่อานะอานะ fake หลอกแล้วเข้ามาฮุกขวาเรียบร้อยครับ
โอ้โห
อานะสุดยอดครับ
สองสวิงออกมาวงนอกครับตบกลับไปใหม่ ฮันส์หยอดขวาเรียบร้อยครับโอ้โห
โอ้โห
ชิงปั้งลงไปครับเกมรับและเกมลุกครับแล้วสวิงออกมาหยอดลูกนี้พิมชาไม่ได้ครับ แล้วบอลสุดท้ายได้เป็นฝั่ง
ครับ เจอตันๆอย่างนี้วิทย์ลุยครับให้มาที่วิทย์วินยิงเลยครับเรียบร้อยครับโอ้
โอ้ โอ้นี่เขาไปอัพ
วนกลับมาอานะลุยมาหนึ่งสองวางได้ฟาวล์ โอ้โหเช็ดแป้นลง ลูกที่สองครับยอดเยี่ยมครับ สิบสองต่อหกครับหกคะแนนครับอาร์ตี้อาร์ตี้ล้อ baseline มาหยอดแสงหน้าเลยครับ
โอ้โห โอ
โอ้สุดยอดค้รับหนีห่างเป็นแปดคะแนนครับสิบสี่ต่อหกครับ
โอ้
spin move fadeaway โอ้โหไม่ลงครับ พุทธา rebound ได้ให้มากิ๊กแกงพลิกแกงระยะกลางเรียบร้อยครับ
สวยงามครับ
สิบสี่ต่อแปดครับลดแต้มมาหน่อยนึงครับให้มาไตตันครับไตตันเปิดเร็วให้คีนคีนแชทแป้นครับ
โอ้โห เอาแล้วครับ
เอาครับแต้มเริ่มเดินครับสำหรับฮีทครับอานะได้สกรีนตรงนี้แล้วสะบัดมาทีทีให้มานานะเรียบร้อยครับสามแต้มครับของนานะครับอพุทธาไปเก็บมาให้แล้วขึ้นเช็ดแป้นลูกนี้ผู้ตัดสินบอกว่า
ไป ไป ไป
ฟาวครับสองลูกของพิวซาครับลูกแรกเก็บลงไปครับเดอะจุครับ
ครับทางฮูเปอร์
แล้วพุทธาลูกที่สองเก็บลงไปครับ ชาไม่ลงยัง rebound ได้อานะวางซ้ายเรียบร้อยครับ นะขึ้นเร็วมาแล้วเข้าเหลี่ยมซ้ายแล้วสอดให้นา
ดูครับ โอ้โห
ครับ
โอ้โห
โอ้
โอ
อะไรก็เป็นใจไป้หมดครับนานะครับเกมนี้ครับ
อีกสองเกมในวันนี้ครับ
ใช่เป็น
ในรุ่น ยู สิบสาม ยู สิบสี่ ปีครับ
มาดูในสนามกันต่อครับนาวาให้มาที่อาชีครับอาชีมาให้อานะอานะม้วนมาดีให้พี่พร้อมครับแล้วพี่พร้อมครับโอ้โห
โอ้โห โอ้ยพี่พร้อม
แม่นเกินครับพี่พร้อมครับวันนี้สีเขียวผ้าเบรกครับ
เอาแล้วฮันส์ wide open ลองสองสามหน่อยไม่ลง เข้ามือของอาชิครับอาชิสวิงออกมานาวา fake สวยครับแล้ว floater ด้วยขวาเรียบร้อยครับ
โอ้โหสุดยอดครับนาวาครับ
โอ้
เรามาที่นาวาจ่ายตัดมาให้อาชิอาชิคืนกลับมาแล้วอานะครับโอ้โห้
โอ
หันขึ้นเร็วมาเลนขวาเปิดครับ
ดูครับโอ้
เลนขวาเปิดก็เสร็จหันครับ
โห
โอ
โอ้้
เลนขวาเปิดอย่างนี้สิบห้าแต้มไปเลยครับ
โอ้อาวิจะ fast break สวนขึ้นไปตัดหลังฮันไป make contact แล้วยิงแล้วได้ฟาวล์ครับ
ลูกโทษลูกแรกเก็บลงไปครับวิ
เรียบร้อยครับ น่าจะเป็นแต้มสุดท้ายของฮีทครับใน
โอ้โห
ครึ่งแรกครับ
ไททัน fast break แล้วจบเองเลยครับลูกนี้เรียบร้อยครับ
แหมจริงๆ
ลดสกอร์มาเหลือสิบเอ็ดคะแนน กี่
fast break มาที่น้องนามเลนขวาโล่งๆนามหยอดเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ
เหลือเลขหลักเดียวครับ
เปิดด้วยการสี่ศูนย์
ให้กับอาร์ตี้ wide open ลองสองสามยังไม่มาครับอาร์ตี้
โอ้โหอย่างตรงเลยครับเมื่อกี้นี้คิดว่าหายแล้วครับอาร์ตี้แล้วอานะ step ลูกนี้แล้วได้ฟาวล์
โอ้ก็ยังเป็น ball rebound ของทางฮูเปอร์อยู่ดีก็เกิดขึ้นได้แล้วครับตอนนี้ครับ
โอ้โหแล้วลูกโทษเก็บลงไปครับขึ้นนำสิบคะแนนครับอานะลูกสองเก็บลงไปครับขึ้นนำสิบเอ็ดคะแนนครับ
โอ้
คุณคุณเอาตัวรอดได้ดีมากครับแล้วสอดอานะครับโอ้โห สองคนเอาอยู่ครับ
ทีสุดท้ายของ quarter ที่สามครับอานะเล่นกับเบลลี่เปิดสองคะแนนได้สวยครับทางฮูเปอร์ครับ
โอ้คู่หูทวีขึ้นมาเองแล้วบอลไม่ดีครับบอลกลับมาอยู่ที่เบลเล่เบลลี่ fast break เร็วสะบัดมาพร้อมหลอกหนึ่งทีแล้วหยอดลงไปครับพ้ร้อมครับสุดยอดครับ
โอ โอ้
พร้อมคอนหลบพลิกแกงมาเอาตัวรอดได้ดีครับพร้อมให้มาที่เบลลี่คืนมาที่อานะอานะแหวกกลางครับแล้วเก็บฟาวได้ก็อานะ มาลดแต้มได้เลยนะครับ แล้วลูกสองเก็บลงไปครับอานะครับเสี่ยงไม่ได้แต้มเลยครับฮีทครับชุดนี้แล้ววิทย์ขึ้นมาวางแล้วได้ฟาวครับ ลูกโทษของวิทย์ครับ เก็บลงไปครับลูกแรกครับ ลูกที่สองครับยอดเยี่ยมครับวิทย์ครับ ได้ไปทั้งสองลูกครับ
สองคะแนนเต็มจากอ่าคุณต้องหยุดทางฮูเปอร์ให้อยู่ครับดูฮูเปอร์ play นี้ อานะหยอดแล้วได้ฟาวอีกแล้วครับโอ้
ครับสีเหลืองครับวันนี้ครับมานะ แล้วลูกที่สองครับเก็บลงไปครับ
ครับ กลับมาที่วิทย์อีกทีให้พลิกแกงเจ้าสันโล่งแล้วครับเจ้าสันสองสามกันเดิน
เรียบร้อยครับ สามแต้มของเจ้าซันครับฟื้นเลยครับ สะบัดกลับมาอานะอานะลุยเลยครับสอดในเบลลี่แล้วเช็ดไปแอนวันครับ
โอ้ โห โห
โอ้โห เราหันจ่ายเร็วเลยครับให้อาร์ตี้ครับอาร์ตี้หลุด fast break เรียบร้อยครับลุยเองหนึ่งสองวางขวาเรียบร้อยครับจุนวอนตายมาแล้วเข้าขวาเหลี่ยมเก่งวางเรียบร้อยครับ โอ้โหห่วงต่อห่วงครับฮันครับ
โอ้
มากครับแล้วเปิด fast break เร็วเลยครับอาเชขึ้นไปจบสกอร์ครับ
ให้ที่อาชิโล่งๆเลนขวาวางเรียบร้อยครับโอ้โห ทียังไม่มา บอล rebound ยังเป็นของจุนวอนและได้เป็นฟาว
แม่ลูกแรกสั้นไปครับ ลูกที่สองครับ เรียบร้อยครับจุนวอนครับลดแต้มลงมาครับสี่สิบเก้าต่อยี่สิบเด่นซ้ำระยะใกล้ไม่ได้ครับแล้วซ้ำอีกที
โอ้
เรียบร้อยครับ
โห โอ้กว่าจะมาครับแต้มนี้มันยากจริงๆครับแต้มขึ้นเลขสามสิบของทาง Bangkok Heat ครับการหนีของอานะครับอานะกินมาหมดเลยติดบล็อกครับ
โอ้โหแล้วได้ฟาวล์ของลูกของอนาครับ ลูกแรกเก็บลงไปครับ ไม่ลงยูกิ rebound ได้แล้วขึ้นค้างไม่ลงไททันขึ้นวางแล้ว and one ครับ
แอนวันครับ
สองครับสีขาวครับวันนี้ทำตา วาย บี แอล อยู่ข้างขวาครับ
คอสเป็น custom shoes ครับจาก ยู เอ ครับเอ่อ extra
ลูกแรกโทษสองลูกของไททันครับ ลูกแรกเก็บลงไปครับ
แต่อานะแกะแกะ press ได้ดีจริงๆครับยอมเลยครับแกะออกมาให้อานะ double อะแล้วเสียเป็นฟาวล์ครับน้องวิทย์สามคะแนนระยะไกลสั้นไปแต่เจ้าตัวยังเก็บ rebound ได้ครับไททันแกะออกมาให้กับยูกิแล้วได้เป็นฟาวล์
ลูกโทษของยูกิเก็บลงไปครับ ลูกที่สองครับ เก็บลงไปครับเอาละครับ แต่ไม่เดินมาสวิตครับวิทตะลุยมาให้มาเพกแกงลูกนี้ไม่ได้แล้วแย่ง rebound การเป็นบอลที่ตายตั้นเช็ดแป้นลงไปครับ
เอาครับแต่ฮูเปอร์โอ้โหโล่งๆเลยครับลูกนี้ปล่อยบอลเร็วเรียบร้อยครับ
โอ้โหตรงนี้ไททันฉกไปแล้วได้ฟาวล์ ลูกโทษลูกที่สองครับเก็บลงไปครับ ลดมาเหลือสามสิบสองต่อสิบ สามสิบเก้าก็ห้าสิบสองครับ สิบสามคะแนนครับแล้วฟาวครับแต่ต้องชมฮูเปอร์ครับวางเกมมาดีแต่ต้นเลยครับ แล้วดูครับ ครับวางเกมมาดีแต่ต้นเลยครับ แล้วดูครับ เข้าไป rebound ตรงนี้ฟาวครับเป็นลูกโทษของจุนวอนครับ
แต่สุดท้ายก็วัดกันเรื่องของคุณภาพแหละครับเพราะว่าเอาจริงๆก็ทีมที่จบอันดับสองของตารางเนี่ย ทีมแรก ทางสแลมเมอร์จะเก็บเข้าไปแล้ว มาดูฮูเปอร์ครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดอายุยูสิบถึงยูสิบสอง
การยืนยันนะว่าฤดูกาลปกติที่เป็น
ครับ
ฮันให้มาที่อานะครับ กลับมาที่ฮันครับ แล้วลูกนี้ได้ฟาวครับถือว่าเป็นฤดูกาลที่ตลอดฤดูกาลที่ผ่านมาก็ทำผลงานได้ดีนะฮิตนะ
ครับ คุณจ้าบอกว่า
เฟดยิงลูกนี้ไม่ลงครับแล้วยูกิซ้ำลงไปครับ สิบเอ็ดวินาทีสุดท้ายครับ ดูครับเคอรี่สิบสองครับ แล้วบอลอยู่ที่ปิ่นชาครับ
แหมส่งปิ่นชาลงมาปิดเกมน่าจะสักเก้าขวบครับปิ่นชา
โอ้โห เก้าขวบเองนะ ดู
โอ้โห
ครับ นิ่งจริงๆครับปิ่นชาครับ
ในรุ่นอายุ ยู สิบสาม ยู สิบสี่ แหละครับแมตช์ต่อไปครับ
โอ้
โอ้โห
โห
สองคะแนนเต็มจากปิ่นชาครับครับและจบเกมครับ
เก็บลงหมดครับ
Siam Hoopers ครับเป็นทีมสุดท้ายที่คว้าตั๋วเข้ารอบเพลย์ออฟใน วันพรุ่งนี้ได้ครับในรุ่นอายุ ยู สิบ ถึง ยู สิบสอง ครับในขณะที่ Bangkok Heat ครับพวกเขาเดินมาสุดทางที่รอบ play-in ครับใน วาย บี แอล Season สองครับ